นี่ครับตอนนี้ก็อยู่หน้าทางเข้างานเทศกาลผัดหมี่เมืองนังนะครับ ที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช ก็จะอยู่ที่ฝั่งตกนะครับ ปากพนังฝั่งตกก็จะมีวันที่ 5 ถึง 14 มิถุนายน 2565 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 2 นะครับ วันบันทึกถ่ายทำนี่ก็ 2 วันที่ 6 มิถุนายนครับ ก็อาจจะเป็น มีไปถึงวันที่ 14 มิถุนายนนะครับ วันแรกก็วันที่ 5ก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 7 แล้วนะครับสำหรับงานผัดหมี่เมืองนัง เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศ ในงานข้างในดูครับก็ตอนนี้อากาศก็ค่อนข้างร้อนนิดหน่อยครับ โอเคครับเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศครับ นี่ครับบรรยากาศหน้า ทางเข้างานเทศกาลผัดหมี่เมืองนังครั้งที่ 7 5 ถึง 14 มิถุนายน 2565 กลางคืนก็จะมีดนตรีนักร้องมาเยอะครับ หลายๆวง นี่ครับ ก็ไปดูก่อนว่า ตอนนี้มีของขายบ้างยังเพราะว่ามาประมาณเที่ยงกว่าๆ นี่เข้ามาพบก็เจอเครื่องดื่ม น้ำมะพร้าวนมสด ยำสองแซ่บ ไก่ย่าง นี่ครับ กาแฟโบราณ นี่กลางคืนดูแล้วของน่าจะเยอะกว่าครับ ตอนนี้ยังไม่เยอะเท่าไหร่ ตรงนี้ก็เป็นร้านอะไรร้านโกปะ ทุกแก้ว 39นี่ครับ เป็นเครื่องดื่ม อันนี้กาแฟสด อ๋อเป็นกา นี่ครับเป็นเครื่องดื่มกาแฟนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะกาแฟสดมีมะพร้าว
อ๋อ ร้าน ดาวกาแฟสด ปกติขายแถวไหนของปากพนังครับ
ค่ะอยู่ที่ฝั่งตะวันตกนี่แหละค่ะ
อ๋อฝั่งตกนี่เลยอ๋อนี่ครับ
ค่ะ
นี่ร้านจะเริ่มขายเยอะตอนเย็นเหรอครับพี่
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้
ประมาณบ่ายโมงบ่ายสองเขาก็เริ่มมาแล้ว
มา เช้า มาเที่ยงกว่าๆนี่ครับแต่ของเราก็เริ่มขายแล้วนะ
ค่ะ ค่ะของเราก็เริ่มแต่ช่วงเช้า
นี่ครับ แวะมาได้ที่ร้านดาวกาแฟสด
ค่ะ
ขายจนจบงานเลยไหม
เชิญด้วยนะคะค่ะ
ขายครบทุกวันไหม
ขายทุกวันค่ะครบทุกวัน
อ๋อจนกว่าจะหมดร้านเลยนะ
ค่ะใช่ค่ะ
โอเคครับแวะมาได้ครับ
ค่ะ
ตอนเย็นร้านน่าจะเยอะกว่าครับตอนนี้ขายเป็นบางร้าน นี่ ชิงช้าก็มีนะครับ น่าจะกลางคืนตอนเย็น นี่เครื่องเล่นเด็กก็มีเยอะครับ นี่ครับ เทศกาลผัดหมี่เมืองนัง ตรงนี้ก็เป็นโซนเครื่องดื่มน้ำผลไม้ปั่น นี่ครับอ๋อของเราเป็นน้ำผลไม้ปั่นนะ นี่ครับ โอ้นี่ มีหลายชนิดเลยนะ เกือบครบหมดเลย แอปเปิลก็มีน้ำส้มก็มี นี่ครับ ขายตั้งแต่ของเรามาตั้งแต่เที่ยงแบบนี้เลย ขายถึงค่ำไหม อ๋อแวะมาได้ครับอยู่ปากทางนี่ครับใกล้ชิงช้าสวรรค์ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆครับ ตรงนี้ก็ เป็น พาดูด้านในดูครับ ก็ ตรงนี้ก็เป็นผลไม้
ตันมาบ่ายโมงไม่ทันเดี๋ยวประมาณอีกที่
อันนี้ปลาลูกโป่ง ก็จะมีพวกเครื่องเล่นนะครับตามเหมือนงานเทศกาลทั่วไป ดูแล้วน่าจะยาวเป็นกิโล นี่ร้านลูกชิ้น นี่อ๋อเจ้าเก่าชื่อร้านอะไรครับเนี่ย
ร้านหลับ
อ๋อนี่ครับ
เก่าเก่า
อ๋อจะ ก้าอ่อน โอ้นี่กำลังปิ้งอยู่เลย จะเป็นลูกชิ้นแล้วก็ไก่ย่างนะไก่ทอด นี่ครับ ขายถึงตอนค่ำเลยไหมครับ ตอนค่ำเลย โอ้นี่ครับใครหิวก็แวะมาได้เดินเดิน นี่ขนมเบื้องขนมโตเกียว ไส้ นี่ชื่อร้านพี่อะไรครับเนี่ย ชื่อร้านพี่อะไรชื่อเล่น
ชื่อสุค่ะ
อ๋อร้านพี่สุปกติขายอยู่แถวไหนของปากพนัง
ขายตามงานเลยค่ะ
ไก่ย่างไก่ทอดลูกชิ้นทอด
จากจังหวัดตรังเลยค่ะ
อ๋อจากตรังเลยอ๋อชื่อพี่อะไรครับของร้าน
จ้า รายการ ค่ะ
พี่อะไรครับคนขาย
วุฒนีวุฒนาอาสนะค่ะ
อ๋อนี่ครับ มีหลายสาขา
มีสี่สาขา
อ๋อนี่ครับไก่ย่างน่าทาน
ค่ะอร่อยนะคะเจ้านี้ดั้งเดิมเลยค่ะ
โอ้ นี่ครับกำลังย่างกันเลยนะ
ใช่ค่ะ
นี่ โอ้สีแดงน่ากินดี
มาอุดหนุนกันได้นะคะ
ปกติจะเจอแต่สีแบบนี้เพิ่งเคยเห็นสีนี้น่าทาน
ลองชิมดูได้นะอร่อยนะ
อ๋อเดี๋ยวได้เดี๋ยวค่อยมาชิมเดี๋ยวมันเลอะ
ได้ค่ะ
นี่ครับ นี่ขนมก็มีเยอะครับ ขนมเบื้อง ถังแตกฝอยทอง สังขยา นี่ครับ หานผัดหมี่เมืองนังออกมาจากตรังด้วยเหมือนกันครับพี่ จังหวัดตรังนี่ครับ ขนมถังแตกขนมเบื้อง โอ้มาจากตรัง โอ้นี่ก็คือขายเป็นกล่องแบบนี้เลยนะน่าทาน อันนี้เขาเรียกขนมอะไรเบื้องเหมือนกัน
ค่ะ
อันนี้เรียกขนมเบื้องไหม
จ้าขนมเบื้องครีมสดจ้ะ
อืม นี่ครับ มาจากจังหวัดตรังนะครับแวะมาได้ใครมาเทศกาล ผัดหมี่เมืองนัง นี่ครับ เดี๋ยวพาเดินดูเรื่อยๆนี่ ข้าวเกาลัดหอม นี่ครับขายเป็นถุง ก็กำลังทอดอยู่ครับ ร้านเกาลัดคั่วต้นตำรับ อันนี้ขนมถังแตก ขนมโตเกียว ใช่นี่ครับ อ๋อกำลังใส่ไส้อยู่พอดีเลยพี่ นี่ครับ เดี๋ยวพาเดินดูจน เสื้อผ้าอะไรก็มี นี่ครับ ก็มีเริ่มเดินกันบ้างแล้ว เสื้อผ้าก็มีเยอะ รองเท้า บางร้านก็ยังไม่เปิดครับ นี่ครับเสื้อผ้า โอ้ นี่ครับ โอ้เสื้อผ้าเยอะร้านนี้ ตัวละ50เองนะพี่ นี่ครับ ก็ขายครบ10 วันเลยไหมครับเนี่ย นี่ครับแวะมากันได้ครับ นี่ร้านนี้ก็กางเกง3 ตัว 100ก็บางร้านก็ยังไม่เปิดนะครับเพราะว่ามาเช้าหน่อย อยู่ที่ร้านผัดหมี่เมืองนังครับชื่อว่าร้านน้ำพริกป้าติ๋วอ๋อเคยออกหลายช่องแล้ว นี่ครับเป็นคนปากพนังเลยไหม
ค่ะ
ป้าติ๋วเป็นคนปากพนังไหม
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้
คนสุพรรณบุรีมาจากสุพรรณบุรี
โอ้มาจากสุพรรณเลยอ๋อนี่คือป้าติ๋วเลยไหม
ค่ะ จ้า
อ๋อสูตรของเราเองหมดเลย
ค่ะ
อ๋อมาขายที่งานผัดหมี่เมืองนัง
ค่ะ
มาทุกปีไหมปกติ
มาครั้งแรก
อ๋อ ครั้งแรก
ค่ะมีออกรายการครัวคุณต๋อยด้วยนะ
อ๋อ โอ้นี่ครับเฮ้ยอันนี้ตาแดงนะฝั่งนี้
ตัวนี้จะเป็นปลาทูค่ะ
อ๋อปลาทู
ค่ะมาได้เลยค่ะตัวนี้จะเป็นแมงดา
อ๋อแมงดา
ตัวนี้จะเป็นปลาดุกฟู
โอ้นี่ครับโอ้มาจากสุพรรณบุรี
จ้า
โอ้นึกว่าคนปากพนัง
เป็นโอท็อปด้วยนะคะเป็นสินค้าโอท็อปค่ะ
นี่ครับเรามีเป็นกระปุกอะไรเรียบร้อยนะ
นี่ค่ะมีเป็นกระปุกแล้วก็เป็นถุงวันนี้ราคาพิเศษเหลือ 200นะคะจาก300นะคะ
โอ้นี่ครับ โอ้ได้เยอะมาก
จ้ะ
สามารถแช่ตู้เย็นได้นานไหมเก็บ
ไม่ต้องแช่เก็บได้3 เดือน
3 เดือนโอ้นี่ครับ
นี่แบบอบแห้งแล้วเนาะ
อ๋อเราจัดบูธแล้วก็มีร้านขายด้วยไหมปกติ
มีค่ะ
ขายแบบออนไลน์ด้วยนะ
ค่ะ
อ๋อก็สามารถไปค้นตามเบอร์นี้ได้เลยนะ
เพจค่ะเพจน้ำพริกป้าติ๋ว
น้ำพริกป้าติ๋วได้เลย
จ้ะ
อ๋อก็มีอะไรด้วยอันนี้อะไร แหนมด้วย โอ้ครับ อันนี้ตังเม
ตังเมค่ะนี่เป็นสูตรโบราณ
ของเราเองเหมือนกัน
ค่ะของสุพรรณบุรีเหมือนกัน
โอ้ครับ นี่
ตัวนี้เป็นแหนม
โอ้น่าสนใจหลายอย่าง
นี่ก็ราคาพิเศษ
นี่ครับ
มาได้เลยมาได้เลย
ก็คือคนที่อื่นก็สามารถสั่งได้นะ
สั่งได้ค่ะตามเพจของทาง
นี่เบอร์ 0612356741นี่ครับหรือไม่ไปตามเพจก็ได้
ค่ะ จ้ะ
สั่งทางเพจ นี่ครับ อ๋อจะมีให้ลูกค้าชิมด้วยนะ
ค่ะ
นี่ครับน่าทานเดี๋ยววันหลังมาชิมดู
ได้
วันนี้เดี๋ยวมาถ่ายก่อนถือยาก
ได้ค่ะได้
โอเคครับไว้มาได้ที่งานผัดหมี่เมืองนังนะ
ค่ะ
ร้านน้ำพริกป้าติ๋ว
ค่ะ
ขอบคุณครับ นี่ครับ
อะไรคะ
ตรงนี้เป็นขนมนะ ก็
อร่อยหมดเลยนะจ๊ะ
กุนเชียงหมู
ได้อร่อยค่ะ
โอ้นี่ครับ อันนี้คนปากพนังไหม
ไม่ค่ะ
มาจากไหนครับเนี่ย
นครปฐมค่ะ
โอ้
ผสมเลยค่ะ
โซนภาคกลางนะ
ค่ะนครเหมือนกัน
โอ้ มาครั้งแรกหรือว่ามา
อ๋อมาทุกครั้งที่จัดตรงเนี้ยจ้า
มาทุกปีค่ะ
อ๋อครับมาหลายครั้งแล้วฟังใต้รู้เรื่องไหม
รู้ค่ะแหลงเป็นด้วย
เรื่อง
โอ้แหลงเป็นด้วยโอ้นี่ครับมากัน3 คน
วันนี้ก็มาคนเดียว
โอ้คนเดียวมาจากนครปฐม
อีกคนนึงมาจากเชียงราย
โอ้เชียงรายเหนือก็มี นี่ครับอันนี้หมูสวรรค์นะ นี่ครับหมู โอ้น่าสนใจหลายอย่าง
สวรรค์นักรบ
อ๋ออันนี้ก็สั่งออนไลน์ได้เหมือนกัน ตามเบอร์นี้เลยนะครับนี่ครับเผื่อ
ร้อย ร้อยเทียมมีถุงขอด
ก็ขายจนจบมาเลยใช่ไหม
ครับ
ครับก็แวะมาได้ครับร้านนี้ ครับครับ นี่ครับ บรรยากาศ ผัดหมี่เมืองนัง นี่ครับ ข้าวหลาม บางนารา นี่ครับ นี่ครับ อ๋อก็กำลังอะไรเขาเรียก กำลังปิ้งอยู่เลยใช่ไหมพี่ อ๋อนี่ครับ ปิ้งจากเตาครับ ข้าวหลามบางนารา นี่ครับบรรยากาศตอนนี้เป็นข้าวเกรียบ เจติ๊กเกาลัดคั่ว อ๋อกำลังคั่วอยู่ นี่ครับ ถุงละ100ครึ่งโล140นี่ครับร้านเจติ๊กเกาลัดคั่ว อันนี้ ปลา นี่ครับบรรยากาศ ที่เทศกาลผัดหมี่เมืองนัง นี่เป็น ลูกชิ้น
ที่ในโถค่ะ
นายโถ
จ้า
อ๋อ ปกติขายที่ปากพนังไหมครับ
ถ้ามางานผัดหมี่มาทุกครั้ง
แต่ มาทุกครั้ง นี่ครับ
เนี่ยหมดเลยค่ะ
โอ้ นี่ครับบรรยากาศ ลูกชิ้นทำเอง นี่ครับสูตร นี่ อ๋อลูกชิ้นทำเองเลย
ทำเองเลยค่ะ
อ๋อคนปากพนังเลยไหมแม่ค้า
คนท่าศาลาค่ะ
พอท่าศาลา พอมาขายจัดบูธที่นี่นะ
ได้
อ๋อนี่ครับปกติก็ทำขายอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อเบอร์ตามนี้เลยใช่ไหม
ใช่
นี่ครับเผื่อใครสั่งตั้งขายและตั้งปลีกและส่ง
ได้ค่ะ
นี่ครับ อ๋อเป็นวันนี้เรามาปิ้งอย่างเดียวนะ ที่งานเทศกาลผัดหมี่ มาจนถึงวันที่14เลยไหม
ค่ะจนจบงานเลย
จนจบงานเลยโอ้ครับ แวะกันมาได้ ตอนเย็นร้านน่าจะเปิดเยอะนะตอนนี้เปิดเป็นบางร้าน นี่ครับพาเดินดูเรื่อยๆ นี่ครับ บรรยากาศ โอ้ นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นแคบหมู แม่สมจิต นี่ครับเบอร์ตามนี้ ที่งานผัดหมี่นะครับ นี่ ก็มีหลายขนาดนะแคบหมู อันนี้มาจากจังหวัดไหนครับเนี่ย อ๋อมาจากนคร นี่ครับก็เบอร์โทรใครสั่งออนไลน์ก็ทางนี้ได้นะ เบอร์ 062-697-4249 นี่ครับ ก็บางร้านยังไม่เปิดนะครับก็มาค่อนข้างเร็ววันนี้ นี่ครับร้านนี้ก็เป็นแคบหมูเวียงพิงน้ำพริกหนุ่มรสเด็ด มาจากจังหวัดไหนครับเนี่ย
จากเชียงใหม่ค่ะ
อ๋อเชียงใหม่มาจากเหนือเลยนะ โอ้นี่แคบหมู ไร้มันเวียงพิง ถึงว่ามองไม่ค่อยเห็น นี่ครับ ก็เปิดไฟแล้วดูปกติน่าทานอยู่แล้วพอเปิดไฟสว่างเห็นชัดนะ อ๋อมาจากเวียงพิงเลยนะ ไส้อั่วสมุนไพร นี่ครับ บรรยากาศเทศกาลผัดหมี่เมืองนัง นี่ครับตรงนี้ก็เป็นขนมจีน ข้าวหมกไก่แล้วก็มีขนมจีนขาย หลายน้ำยาครับ แวะมาทานกันได้ นี่ตรงนี้ก็เป็นหมีปั่นนม นี่ครับ ก็มา เมนูน่าทานหลายเมนูร้าน หมีปั่นนี่ครับ อันนี้ก็มาขายที่งานเทศกาลผัดหมี่ทุกวันเลยครับ มาขายที่งานทุกวันไหม
ใช่ครับ
อ๋อปกติขายที่ไหนครับเนี่ย
ปกติอยู่หน้าราชภัฏสงขลาครับ
ราชภัฏสงขลาก็มาจากสงขลาเลย
ใช่ครับ
โอ้มาไกลนะอ๋อไม่ถึงกับไกลมาก
ไม่ได้ไกลมาก
โอ้โหนี่ครับ วัน เดี๋ยวตอนเย็นคนอยากคึกคัก นี่ครับมาเช้าไปหน่อย ลูกชิ้นหมู บุรีรัมย์ก็มา นี่ครับลูกชิ้นหมูบุรีรัมย์ นี่บรรยากาศ นี่ตรงนี้ก็เป็นขนมหวาน เพชรบุรีขนมหม้อแกงเพชรบุรี
แกงเพชรอร่อยมากครับ
โอ้มาจากเพชรบุรีเลยครับ
ใช่ครับ
โอ้มาไกลนะ
ครับผม
มากี่ครั้งแล้วครับมาผัดหมี่เนี่ย
ครั้งแรกเลยครับ
อ๋อครั้งแรกเป็นไงบ้างครับมาปากพนังครั้งแรก
เมื่อวานยอดก็พอใช้ได้ครับ แต่อยากให้
อ๋อ
คนปากพนังมาอุดหนุนหม้อแกงเพชรบุรีเจ้านี้นะครับ
โอ้ครับชื่อพี่อะไรครับคนขาย
เพชรแท้ๆชื่อณเดชน์ครับ
โอ้ณเดชน์โอ้ชื่อนี้จริงนะณเดชน์โอ้
ลูกค้าจะได้จำได้ครับ
โอ้นี่ครับขาดละ
ณเดชน์เพชรบุรีครับหม้อแกงเมืองเพชร
โอ้มีหลายอย่างนะผลิตภัณฑ์เป็นใส่เป็นคล้ายขนมก็มี
อันนี้เป็น
แต่นี่คือของ
สังกะฝอยทอง อันนี้ บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนครับในข้าวเกรียบงาซึ่งหาทานยากนะครับ มีที่เพชรบุรีที่เดียว
อ๋อนี่ก็คือหม้อแกงเลยนะ
อันนี้หม้อแกงกระป๋องครับ
โอ้เป็นกระป๋องด้วย
เราทำเป็นเจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับ
โอ้
เปิดฝาทานได้เลย เก็บได้ปีครึ่ง ไม่ใช่โดนเสียเลย
นี่ครับ ถ้าคนที่ไม่ได้มานี่สั่งออนไลน์ได้ไหม
ได้ครับ
ตามมีเบอร์ตามนี้เลยนะ
ได้ครับ
นี่ครับ 0863081486นี่ครับก็สามารถสั่งออนไลน์ได้ครับ ก็จุดเด่นจะเป็นขนมหม้อแกงเมืองเพชร
ได้ครับ แล้วก็ต้องหยิบทองหยอดฝอยทอง
น่าทานมากครับ โอ้ครับนี่ครับ
อันนี้เพชรบุรีแล้วแท้ครับ
อ๋อร้านพี่ณเดชน์ อยู่จนถึงวันที่14ไหม
อยู่ครับ
โอ้นี่ครับเดี๋ยวใครจะผ่านเพชรบุรีก็แวะไปอุดหนุนได้เรามีหน้าร้านด้วยไหม
ไม่มีหน้าร้านครับ เป็นโรงงานอย่างเดียว
อ๋อสั่งออนไลน์ดีกว่านะสั่งออนไลน์
มาอุดหนุนที่นี่ดีกว่าครับ
ถ้าคน
มาให้ถูกร้านด้วยนะครับ อย่าไปผิดร้าน
อ๋อมีอยู่คนเดียวชื่อณเดชน์นี่ครับหน้าตาหล่อนี่
ขอบคุณครับ
โอเคครับผมครับ ห่อหมกนี่ครับตรงนี้ก็เป็น ห่อหมกทะเลย่าง นี่ครับ ก็กำลังทำกันอยู่ครับ นี่อ๋ออันนี้ก็อยากสาคู เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆครับ ไก่ทอดยังไม่เสร็จ นี่ ครับบรรยากาศทานผัดหมี่เมืองนัง นี่ครับยังไม่ อ๋อนี่ครับกำลังผัดหมี่อยู่เลยนะ
ครับผม
นี่ครับ ก็เดี๋ยวตอนเย็นของจะพร้อมเยอะ
ใช่ครับ
นี่พอดีผมมาเร็วไปหน่อยร้านพี่อะไรครับ
ร้านพี่จอมครับ
ร้านพี่จอมปกติขายที่ปากพนังไหม
ครับ ใช่ครับ
อ๋อขายฝั่งไหนเนี่ย
ของตกครับ
ฝั่งตกอ๋อนี่ครับก็จะมีผักให้ด้วยนะ
ใช่ครับมีผัก
นี่เราขายกล่องละเท่าไหร่ครับที่งาน
ถ้าเป็นกล่องเล็กจะอยู่ที่20 บาท
20 บาท
ครับถ้าเป็นกล่องใหญ่ก็คือกล่องตัวเนี้ยจะเป็นครึ่งกิโลครึ่งกิโลครึ่งกิโลละ75
อ๋อ
บาท
โอ้ขายถูกเนี่ย
ครับผม
นี่ครับก็กำลังผัดกันอยู่ครับ นี่ ก็ถ้าใครจะลองชิมก่อนก็สามารถมาชิมได้
ได้ครับเชิญชิมก่อนได้เลย
สูตรโบราณผัดหมี่เส้นเล็กคุณยาย นี่ครับร้านพี่จอมนะ
ครับผม
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นี่อันนี้สีสมบูรณ์ นี่สีสมบูรณ์กับหอยรากนี่มันที่เดียวไหม
เดี๋ยวค่ะ
อ๋อที่เดียว
ค่ะ
นี่ครับอ๋อมีได้รางวัลด้วย นี่ครับ อ๋อชื่อป้าอะไรครับร้าน
ปลาซับค่ะ
ป้าอะไรนะ
ปลาซับปลาซับ
ป้าซับอ๋อนี่เลยตามชื่อ ป้าซับนะ ปกติก็ขายอยู่ฝั่ง
การฟังตกนี่เลยค่ะ
จากสีสมบูรณ์
จ้ะ
นี่ครับก็มาจัดบูธด้วยครับ
อันนี้50 บาทอันนี้75
อ๋อ นี่ครับอ๋อนี่ครับสีสมบูรณ์ก็กำลัง ผัดอยู่ด้วยนะ
ค่ะ
ก็อย่าเตรียมน้ำแล้ว
อย่าเตรียมน้ำเลยเตรียมน้ำเลยค่ะ
โอ้นี่ครับ น่าทานครับ
ค่ะ
ร้านป้าซับ
ค่ะ
ได้รางวัลชนะเลิศการประกวดผัดหมี่ของดีปากพนังเมื่อปี 60 โอเคครับแวะมาอุดหนุนป้าซับกันได้ครับ
ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับ ครับ นี่ครับอันนี้สากแก้ว อ๋อ นี่ครับโอ้ ใกล้หมดแล้วนะอันนี้มาจากสากแก้วเลย
จ้า
โอ้ของอะไรแม่ลำไย
จ้า
อ๋ออันนี้พี่เลยไหมแม่ลำไย
ค่ะ
อ๋อป้าเลยนะ
ค่ะ
นี่ครับป้าลำไยมาขายเองเลย สูตรเบอร์ก็ตามนี้นะเผื่อใครติดต่อออนไลน์
ได้ค่ะ
082 523 0452นี่ครับก็มาเป็นกล่องเดี๋ยวก็จะผัดเรื่อยๆนะ
ค่ะ
เดี๋ยวรอบเย็นคนมาเยอะอีก นี่ครับ
เมื่อวานมาไม่ทันเลย
นี่ขนาดมาร้านยังไม่เปิดบางร้านเนี่ยดูแล้วขายดีแล้ว
ค่ะ
นี่ครับ
ชิมดูก่อนนะน้อง
โอ้เดี๋ยวไว้มาชิมข้างหลังเดี๋ยวมันเลอะไม่ใช่ไหม
ได้ค่ะ
ครับ นี่ ก็ถือว่ายาวนะครับบางร้านจะยังไม่เปิด อันนี้ มีผัดดาวซันโว
ใช่ครับ
รามประดิษฐ์พ่อเป็นคนปากพนัง
ใช่ครับ
นั่งค่ะ
คุ้นอยู่เสียง <laughs> ชื่อพี่อะไรครับ
ชื่อเติ้ลครับ
เติ้ล
ครับ
อ๋อในรูปเลยไหม
ใช่ครับ
โอ้นี่ครับตัวจริงหล่อกว่านิดหน่อย
ครับ
นี่ครับ
ชิมได้นะครับชิมได้เอาเลยชิมได้นะครับพี่
นี่ อันนี้เราเป็นนักกีฬาด้วยนะ
เป็นนักฟุตบอลครับ
นักฟุตบอลนะดาวซันโว
ก่อนใช่ครับก่อนหน้านี้เป็นนักเตะอาชีพอยู่แล้วก็พออายุเยอะก็เปลี่ยนมาเป็นโค้ชแล้วก็ มาลงขายของพวกผัดหมี่สละลอยแก้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
พวกอะไร อาหารพื้นบ้าน
ใช่
อ๋อนี่ครับ
เนี่ยผัดเส้นหมี่โบราณนะเนี่ย
นี่หมี่โบราณครับ
ผัดหมี่โบราณ
กำลังทำเดี๋ยวตอนเย็นจะเอาทันมันอยู่แล้วน่าจะขายดีมาก
ใช่ครับ
ตอนเย็นคนจะเยอะนะ
เยอะครับเยอะ
นี่ครับพอดีมาหลังเที่ยงบางร้านอาจจะยังไม่เปิด
ใช่
มาไม่ครบที่
นี่ครับแล้วก็ยิ่งกลางคืนนี่คนยิ่งเยอะ
โอ้ยิ่งเมื่อคืนเยอะเยอะมากๆปกติขายอยู่หน้า
แล้วปกตินี้เราขายอยู่แถวไหนครับช่วง
ธนาคารครับธนาคารเก่าฝั่งตกนะครับ
อ๋อ หรือใครอยากสั่งติดต่อไปตามมาเบอร์นี้นะ
นี่ครับมีเบอร์เรียบร้อยใช่ครับ
0862702930
ใช่ครับ
ร้านมีผัดดาวซันโวเลยนะ
ใช่ครับ
นี่ครับ จากนักฟุตบอลก็มาขายอาหาร
ครับ
พ่วงด้วยทานั้น
เนี่ยนักฟุตบอล
หุ่นยังดีอยู่ โอเคครับเดี๋ยวไว้แวะมาอีก
ครับขอบคุณมากพี่
ครับ นี่ครับบรรยากาศเทศกาลผัดหมี่เมืองนัง ก็บางร้านยังไม่เปิดนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็ เป็นซุ้มสำหรับจุดเช็คอินถ่ายรูปนะครับ นี่ตลาด ย้อนยุคปากพนัง นี่ครับก็สามารถแวะมาถ่ายรูปกันได้ ตรงนี้ตอนกลางคืนก็น่าจะมีพวกดนตรี นี่ครับ สวยครับจุดนี้ ก็ยาวเยอะนะครับน่าจะเกือบเกือบ1 กิโล นี่ครับโอเคครับก็ถ่ายบรรยากาศ เทศกาลผัดหมี่เมืองนังให้ดูแค่นี้นะครับตอนนี้ผมมาประมาณช่วงหลังเที่ยงประมาณไม่ถึงบ่ายโมงนะครับ ร้านค้าบางร้านอาจจะยังไม่เปิดอยู่ครับโอเคครับถ่ายให้ดูแค่นี้ครับ